เราทำเพื่อไม่อยากจะลืมอะไรบางอย่าง เหมือนเราทำตุ๊กตาให้กับคนที่เรารัก ตุ๊กตาเนี่ยเป็นสื่อแทนใจนะ สื่อแทนความรู้สึก ไม้หนึ่งท่อน ผมจะเปลี่ยนมาเป็นอะไรก็ได้ ตามแต่ใจเราต้องการ ผมเปลี่ยนได้หมดเลยครับ ตุ๊กตาไม้ในโถนะครับ ในโถคือชื่อผมเองนะครับ กระรอกมีความสดใสร่าเริงนะครับ แล้วก็เอา character ของกระรอกมาสร้างเป็นตุ๊กตาไม้นะ เม่นเนี่ยทำมาจากกิ่งมะขามนะครับ คือการใช้วัสดุให้มันคุ้มค่า นอกจากตั้งโชว์แล้วก็ใช้เสียบการ์ด เสียบนามบัตร ตอนเริ่มต้นนะครับ เรียนศิลปะมาก็อยากจะกลับมาที่บ้าน มามองว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยใช้วัสดุที่มีอยู่นะครับ ก็เริ่มต้นคิดมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มต้นหาดีไซน์หา character เป็นของตัวเองนะครับ ไม้ที่ใช้ตอนนี้นะครับ คือไม้พญาสัตบรรณนะครับ 10 ปีก็กำลังดีครับ เราเอาไม้มาจากธรรมชาตินะครับ เราก็ปลูกทดแทนไปด้วยนะครับ ความรู้สึกที่ผมถ่ายทอดลงไปในชิ้นงานเราทำเพื่อไม่อยากจะลืมอะไรบางอย่างผมเอาความทรงจำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะหมาของผมเนี่ยที่มันตายไปนะผมก็เอาความรู้สึกเนี้ยลองเอามาแกะแล้วความรู้สึกแบบเนี้ยมันก็ยังคงอยู่ คิดอยู่เสมอว่าเหมือนเราทำตุ๊กตาให้กับคนที่เรารัก พอคนอื่นที่เห็นนะครับเขาก็มีความรู้สึกมีความคิดถึงเขาก็เอาตุ๊กตาเนี่ยเป็นสื่อแทนใจนะสื่อแทนความรู้สึกส่งต่อความรู้สึกดีๆต่อๆกันไปเรื่อยๆครับผม ทำอย่างเงี้ยกับพ่อแม่ก่อนนะครับแล้วก็ชักชวนลุงๆป้าๆมาช่วยกันทำเล่าให้คุณลุงคุณป้าเขาฟังว่าตุ๊กตาที่ทำเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาที่มีความหมายเป็นบุคลิกแบบยิ้มร่าเริงมีความรู้สึกปรารถนาดีต่อกันก็เลยมาตั้งกลุ่มตุ๊กตาไม้บ้านลวงเหนือ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการกำหนดรูปร่างของชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่การแกะ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นคนไทยลื้อนะครับหรือว่าคนทางเหนือเนี่ยก็รู้จักนะครับเราเรียกว่าพญาลวงคือสัตว์นำโชคการรวมกันของสัตว์5อย่าง นี่คือช้างนะครับมีงวงแบบนี้นะครับต่อมาก็คือเป็นกวางเนาะก็จะมีเขาปีกนี่เป็นนกครับต่อมาก็หางเป็นปลาช่วงลำตัวหรือขาบางทีก็บอกว่าเป็นม้าหรือว่าเป็นวัว ชุดนี้นะครับตุ๊กตาไม้ไทยลื้อนะครับผสมผสานฟังก์ชันเข้าไปด้วยนะครับเป็นที่ใส่ของตุ๊กตาเนี้ยก็เหมือนกับเป็นนักประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักบ้านลวงเหนือ
วันนี้ดีใจได้เจอมีคิงเพาเวอร์มา
ได้ชิ้นงานแล้วปุ๊บก็ทำสีพื้นนะครับพร้อมที่จะเพ้นสีลงไป การเพ้นแววตามีไฮไลท์นะครับมีความลึกแล้วก็จะใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งผลงานนะครับที่เราทำร่วมกับ King Power แนวคิดของงานชิ้นนี้ก็คือเอกลักษณ์ไทยแคบลงมาหน่อยก็คือเรื่องรัตนโกสินทร์แคบลงมาอีกนิดก็คือเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะครับเรื่องโขน ผมจะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นงานของตัวเองทำงานอย่างมีความสุขแค่ได้ทำก็มีความสุขแล้ว ซื้อไปแล้วเขาก็เอาไปส่งต่อไปที่ไหนก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยไปด้วยเรายังไม่รู้เลยว่างานของเราไปถึงไหนเนี่ย จากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่าเราก้าวหน้ามากนะครับเราก็ดีใจด้วยนะครับที่แบบฝีมือของเราเนี่ยสามารถไปวางบนชั้นนะที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะเขาได้เห็นของเรานะ รู้สึกขอบคุณนะครับ King Power นะครับที่มองเห็นนะงานศิลปะประดิษฐ์ที่อยู่ในชุมชนเล็กๆนะครับให้โอกาสชุมชนของเรานะครับได้พัฒนาเติบโตไป